โอวาทหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุมีอยู่ว่า ตถตา แปลว่าความเป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเองซึ่งเป็นความจริงที่สรีระของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ ในบัดนี้แสดงให้เห็นอยู่ตำตา ศพนั้นแสดงให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เช่นนี้เอง ซึ่งเรียกว่าตถตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายตาบอดหรืออย่างไร จึงไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกหรืออย่างไร จึงไม่ได้ยินคำว่าเช่นนั้นเอง ตถตามีความหมายว่า เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือมันเป็นอย่างนี้เอง หรือว่ามันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเพราะมีสิ่งนี้นี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้นี้จึงเกิดขึ้น เพราะไม่มีสิ่งนี้นี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้นี้จึงดับลง อาตมาก็มาช่วยบอกอีกทีว่า ทุกสิ่งแสดงความเป็นเช่นนั้นเอง อยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้ยิน ไม่ได้เห็น ไม่ได้เข้าใจ เวลาที่ดีที่สุด ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเห็นได้ง่ายก็คือเวลาที่มีสรีระของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทอดทิ้งอยู่ ที่เราเรียกกันมาเผานั่นแหละ ตถตานี้สำคัญมาก ถ้าเห็นแล้วปุถุชนก็จะกลายเป็นพระอริยเจ้า เพราะถ้าเห็นแล้วก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลก โดยเป็นตัวตน หรือโดยเป็นความเป็นตัวกูของกู ก็เพราะเขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งนั้นๆ เพราะเขาไม่รู้หรือโง่เขลาต่อสิ่งนั้นๆ จึงไปยึดเอาเป็นสิ่งที่น่ารัก มีความรักและโกรธในสิ่งที่ชวนให้โกรธ เกลียดในสิ่งที่ชวนให้เกลียด กลัวในสิ่งที่ชวนให้กลัว แล้วก็เป็นทุกข์เอง ท่านอยู่ในหีบศพกำลังแสดงธรรมดังลั่นไปหมดว่า อะไรอะไรก็เป็นเช่นนั้น ตถตา เป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตา ไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้น อนัญญถตา ไม่มีความเป็นไปโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้น ธรรมัตถิตา มีความตั้งอยู่ตามธรรมดาของธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมนิยามตา เป็นกฎตายตัวของธรรมชาติทั้งหลาย อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาโท ความที่มีสิ่งนี้นี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้นี้ย่อมเกิดขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งนี้นี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้นี้ย่อมไม่เกิดขึ้น มันอาศัยกันและกันแล้วเกิดขึ้น นี่คืออาการที่มันเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นอย่างนั้นเอง เรียกว่า ตถตา หรือตถาตา หรือตถาเฉยๆก็ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา ยังมองไม่เห็นอีกหรือว่ามันเป็นอย่างไร พุทธทาสภิกขุ ที่มา ตถตาหน้าเชิงตะกอนธรรมกถาสำหรับพิจารณาความตาย เทปบันทึกคำปราศรัย เพื่อนำมาแสดงในงานฌาปนกิจศพ วันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2523 บทความจากหอจดหมายหาดพุทธทาสปิณฑปัญโญ สวนโมกกรุงเทพ สร้างสรรค์สังคมโรมนีจิตว่างพัฒนาตน พุทธทาสภิกขุ จบแล้วครับผม
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณถ้วนทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ